คนไข้ที่คลินิกหมอนกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะฉีดโซนเนี้ยกันก่อนถ้าเกิดอายุประมาณนี้นะคะแล้วข้างล่างก็จะยกขึ้นหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะหมอนก Pachara Clinic ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะคะวันนี้จะมาพูดความรู้เรื่อง ฟิลเลอร์ จริงๆแล้วสารที่จะเรียกว่าฟิลเลอร์เนี่ยมันฟิลเลอร์มันมีหลายอย่างมากเลยค่ะรวมถึงคอลลาเจนฟิลเลอร์นู่นนี่นั่นมันก็คือเรียกว่าฟิลเลอร์หมดแต่ว่าตัวที่ผ่านอย.และปลอดภัยแล้วก็ผลข้างเคียงแทบจะไม่มีเลยเรียกว่า hyaluronic acid ค่ะ Hyaluronic acid คืออะไรคือน้ำตาลผสมกับน้ำเนี่ยแหละมันมันจะออกเป็นเนื้อแบบลักษณะไข่ขาว ก็ต้องดูว่าเยอะแบบมี cross-link เยอะเยอะแบบไฮยาโมเลกุลเดี่ยวๆเยอะ สองอันเนี้ยจะแตกต่างกันนะคะถ้าเกิด cross-link เยอะจะ volume เยอะสามารถที่จะสมมุติว่าขมับก็ดันออกมาให้เต็มได้คางก็สามารถยื่นได้แต่ถ้าเกิดมีไฮยาธรรมดาไฮยาที่ไม่มี cross-link ที่เยอะอันนี้คือการดูดน้ำการอุ้มน้ำไว้กับตัวเองที่เยอะดังนั้นการเลือกฟิลเลอร์ที่ดีนะคะก็ควรที่จะเลือกไอตัวที่มี cross-link แล้วก็ดูดน้ำได้ด้วยเพราะว่าสองเอฟเฟกต์เนี่ยไม่เหมือนกันจะทั้งฟูแล้วก็ทั้งยกประมาณว่าตรงเนี้ยเขาเต็มขึ้นพอหนังเขาเต็มขึ้นเนี่ยอาจสมมุติว่าอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันเต็มขึ้นมาก็เหมือนหมอเอานิ้วดึงอย่างเงี้ยเนาะพอมันตึงขึ้นมาปุ๊บเหมือนเอานิ้วดึงข้างล่างก็จะยกขึ้นเองเห็นไหมคะดังนั้นในในวัยที่อายุสี่สิบขึ้นไปเนี่ยค่ะโซนเนี่ยเขาจะหายไปดังนั้นคนไข้ที่คลินิกหมอนกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะฉีดโซนเนี้ยกันก่อนถ้าเกิดอายุประมาณนี้นะคะแล้วข้างล่างก็จะยกขึ้นหมดเลยค่ะ บางคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าตรงนี้หายไปตรงนี้หายไปอย่าไปเติมแถวนี้ บางคนนะเติมแถวนี้เยอะไปแล้วข้างบนเนี่ยไม่ได้แก้มันก็ทำให้ไม่ lifting อันที่หนึ่งแล้วนะคะอันที่สอง หน้าคุณนะก็จะบวมอยู่ข้างล่างเป็นปลาทองซึ่งความเป็นธรรมชาติของคุณก็จะหายไป แล้วก็เป็นเป็นเป็นอีกเทคนิคนึงนะคะที่เลือกอ่าบุคลากรทางการแพทย์ที่จะดูแลเราได้เป็นอย่างดีอะค่ะก็ถ้าเกิดเป็นวัยสี่สิบขึ้นหมอก็จะแนะนำให้ไล่แถวนี้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็มันจะจะมีทั้ง volume ทั้ง lifting ด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การเลือกไฮยาลูโรนิกแต่ละชนิดเนี่ยค่ะมันก็จะอยู่ที่วิจารณญาณของหมอแต่ละท่านค่ะคุณหมอแต่ละท่านนะเขาก็จะดีไซน์หน้าออกมาการใช้ตัวไฮยาเนี่ยบางคลินิกเนี่ยมีหลายยี่ห้อมีหลายรุ่นเพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขาจะใช้ในจุดที่แตกต่างกัน และถ้าเกิดคุณหมอเขามีความเชี่ยวชาญที่สูงเนี่ยค่ะเขาจะมีฟิลเลอร์หลายๆแบบ แล้วเขาก็จะสามารถที่จะเลือกให้คนไข้ได้ว่าเอ้ยตรงนี้น่าจะฉีดตัวนี้นะ มันจะได้ตรงนี้ มันจะได้ volume นะอ่ะตัวนี้น่าจะฉีดตรงนี้นะ มันจะฟูอุ้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสามารถที่จะครีเอทีฟหน้าของคนไข้ออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของคุณหมอแต่ละท่าน เพราะแต่ละท่านนะเขาก็จะมีสไตล์ในการฉีดที่แตกต่างกัน แต่บางท่านอาจจะชอบฟิลเลอร์อยู่แค่ยี่ห้อสองยี่ห้อ แต่เขาอะสามารถที่จะ adaptation ได้ ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ที่สูง แล้วเขาก็สามารถที่ adaptation ได้ว่า อ๋อ ถ้าเกิดฉันมีแค่สองยี่ห้อ ยี่ห้อนี้ฉันจะฉีดตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ฉันจะฉีดตรงนี้ ก็จะได้ผลเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นการฉีด hyaluronic acid เนี่ยหนึ่งขึ้นอยู่กับคุณภาพของ hyaluronic acid อันที่สองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้นกับฝีมือคุณหมอ เพราะคุณหมอแต่ละท่านจะมีเทคนิค แล้วก็จะมีเทคนิคที่สะสมมาเนี่ยไม่เหมือนกัน และแต่ละท่านนะที่สะสมประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะเนี่ยจะฉีดสวยเกือบทุกท่านนะคะ ดังนั้นการฉีดฟิลเลอร์อ่ะมันก็จะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับสอง สองเรื่องนี้ค่ะ ดังนั้นวันนี้ก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆจากฟิลเลอร์อีกนิดนึงนะคะ จากหมอนก Pachara Clinic ลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ กดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หมอนกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ